มาเป็นยูทูบเบอร์นะทุกคนก็พวกเราจะในเดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะเก็บซื้อบ้านใหม่นะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด
โอเค
subscribe เพื่อช่วยเราในการผจญภัย
โอเคเรามาเก็บซื้อบ้านใหม่กับนักคุงกัน
อ๋อไงมันนี้เราก็กำลังเก็บซื้อบ้านใหม่แล้วก็เออเกมในเกมนี้นะทุกคนก็จะเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็เราก็สามารถอัปเกรดบ้านพวกเราได้แล้วก็วางสิ่งของ ซึ่งไอเทมพวกนี้จะที่จริงนะจะมี boost นะทุกคนก็อย่างที่ทุกคนเห็น boost อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเกรดบ้านของเราในคลิปนี้อัปเกรดเงิน แล้วก็ซื้อคอมพิวเตอร์อันใหม่
ศูนย์จุดเก้าวิ
กับเมาส์อันใหม่นะทุกคน
ศูนย์จุดเก้าวิ
โอเคก็ตอนนี้เรากำลังทำคลิปเกี่ยวกับ soccer อยู่ ซึ่งเอ่อ fan base เราในเกมนี้นะทุกคนชอบ soccer league ก็เราก็จะมาอัปเกรด Yo Yo bro
ว้าทำไมจะกดอ่ะ
Yes กี่วิศูนย์จุดเก้า Quality หนึ่งจุดสิบ หนึ่งจุดยี่สิบ Yo bro ถ้า viral อ่ะ จบแล้วสำหรับเธอนี่แบบ ตอนนี้ทุกคนมินดี้ subscriber ประมาณห้าหมื่น
หนึ่งจุดยี่สิบคืออะไร โอ้ทำไมทำไมที่จับใครเธอโคตรน้อยเลย
Bro เรา subscriber น้อยแต่เราทำ quality video เยอะกว่าเธอนะมินดี้
คุณภาพอะไร
Not gonna lie เธอพูดถูก bro แต่ subscriber เยอะกว่าเราโอ้โห แล้วจะพูดจริงๆ I'm never gonna give up up
I never gonna back.
ต้องอัปเกรดพี
ศูนย์จุดแปดวิ
ซีแล้ว พี ซี ประมาณ แปดร้อย เลยดีกว่า
I'm the go I'm the go
นี้ พี ซี
แล้วคงดูฉันมีทีวีแล้วนะดู
bro นี่เราจะซื้อกล้องหรือว่าไมโครโฟน ไมโครโฟนดีอยู่แล้วเราจะซื้อกับกล้อง โอเคเราก็จะดีขึ้นแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาดู stat ก็ stat เราประมาณ ห้าสิบดาวแล้ว
เออ
ก็นี่จะมี ซี พี ยู นะทุกคน ถ้าเกิด ซี พี ยู เราพังก็คือพังเลยแล้วแต่เรารีบๆมาทำคลิปนี้กันเถอะ นี่จะได้สกอร์เยอะขึ้นมาหน่อยตัวได้วิวเยอะขึ้นนี่แหละ ยิ่ง quality video yes ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะทุกคน
ศูนย์จุดเจ็ดวิฉันได้ศูนย์จุดเจ็ดวิ
โย่ หนึ่งวิ
เฮ้ยหนึ่งวิเองเหรอ ฉันได้ศูนย์จุดเจ็ดวิ
bro วินดี้อย่าอวดเลย เดี๋ยววันหนึ่งเราจะผ่านเธอใน YouTube เนี่ย
เบ้
bro ถ้าเกิด อาร์ เอ็น จี เราดีแล้วเราได้ viral clip นะเธอเปิดแพ้แน่
ตายแน่
bro ได้มาเท่าไหร่กี่เท่าไหร่คลิปวิวเท่าไหร่เงินเท่าไหร่ขอร้อง
เงินดูเงินแล้วดูเงินแล้ว
ได้ทีละพันหนึ่งก็ดีอยู่เหมือนกัน
ฮะ พันเหรอ ฉันได้ทีละสองพันสองพันแปดร้อยเจ็ด เฮ้ย
อย่ามาอวดเลยมันดิ
มีคน knock door อ่ะ มีคนเปิด knock door
มีคนเข้ามาในบ้านเธอ
ใครอ่ะ เฮ้ยว่าไงว่าไง อะไรอะไร กดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อใช่ตอนห้าหมื่น
follow me โอเคได้
subscriber เธอจะได้กดล็อกมือถือดิ
follow me โอเคมาเฮ้ยฉันได้ มือถือแล้วเย้
มือถือเธอกดเพื่อฟาร์ม subscriber นั่นแหละ ที่เธอทำ ทองนี้เรามีอยู่แล้ว อืมอันนี้จะเพิ่มอะไรนะเพิ่มดาวใช้เพิ่มดาวมาสาม โอเคเราได้ทีละพันหนึ่งก็ ต้องทำคลิปประมาณสิบคลิปแล้วเราก็จะได้บ้านอันแรกของเรามาหรือแบบ บ้านอันแรกที่ไม่ใช่อพาร์ตเมนต์นะทุกคนและนี่อพาร์ตเมนต์ก็เป็นบ้านที่ดีของเราแต่ว่า เดี๋ยวถ้าเกิดเราสามารถซื้อบ้านใหม่ได้จะมีพื้นที่เยอะขึ้นนะทุกคนแล้วทุกคนอาจจะคิดว่าทำไมเราอยากซื้อบ้านตั้งแต่แรกก็เราไม่ได้เราไม่ได้ต้องการพื้นที่หรอกนะทุกคนแต่ก็อย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้บอกทุกคนก็คือจำได้เปล่าที่ในคลิปเราบอกว่าไอเทมพวกนี้มีอัปเกรด ก็คือแต่ละไอเทมใช้ไฟฟ้าถ้าเกิดเราอยากจะมีไอเทมที่คอยอัปเกรดเราเยอะๆ
อ๋อ
อัปเกรดเงินอะไรแบบนี้เราก็ต้องมีบ้านใหม่ที่มีไฟฟ้าเยอะกว่านี้ ซึ่งอพาร์ตเมนต์ bro get it เออใช่ sir ว่าไงดิเออถ้าเกิดเธอมีอยู่สองร้อยห้าสิบเพชรเธอสามารถไปซื้อเออ hoverboard อันนั้นหรือเปล่า โยเธอตกเปล่า
ถ้าฉันตกปลาตอนไหนไม่รู้ ยากจัง
เฮ้ยเธอเจอปลาฉลามเหรอ เฮ้ยมันมีปลาฉลามไอเทมมันดิ เธอรีบๆเร็ว
ไม่ ไม่ ขอร้องอย่า ได้ได้ได้
โอ้เดี๋ยวนะอัพโหลดคลิปอยู่โอเคโอเค
ไม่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 ขอร้องขอร้อง
รีบอัพโหลด
ไม่ไม่ไม่ขอร้อง ไม่
ใช่ไหมทุกคนสวัสดีนะเพื่อนๆเรากำลังเก็บซื้อบ้านอยู่แต่ในคลิปนี้เราจะเบร
มา เดี๋ยว
เดี๋ยวซ่าเฮ้ยได้อยู่
เดี๋ยวอันนี้ ไม่ อันนี้คือรักสุดท้าย รักสุดท้าย
Give me give me เฮ้ยเธอได้เหรอ
อะไรอะ
เธอไม่ได้ฟันปลาฉลามเอาไม่กี้เรามัวแต่ดูเธอเจ็ดวิเลยบราคลิปนี้คุณภาพบรา bro
บัวบัวอะไร นี่ สวยมากเลยอ่ะทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ในอพาร์ตเมนต์ not doing anything นอกจาก keep grinding view อ่ะทุกคน มาเร็ว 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 yes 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 โอเคอันนี้มาเร็วเอามาคะแนนเยอะๆแล้ว
อะไรอะ ยู เอฟ โอ อะไรอะ ยู เอฟ โอ มันจะมา
ก็ไอเทมในเกมนี้สำคัญนะทุกคน
อ๋อถ่ายยูเอฟโอ อ่ะแบบนี้แบบนี้เนี่ย
กี่เวหนึ่งจุดหนึ่งเวโอเค
พี่ถ่ายนะทุกคน
คนที่ได้ popular มันก็จะดี น่าจะทำได้เขียวอะโอเค เราอัปโหลดคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวพอรีบๆซื้อบ้านเพราะว่าต้นไม้นี้ต้องใช้ไฟฟ้านะทุกคนเพราะว่าเออใช่ต้นไม้นี้ต้องใช้ไฟฟ้าแล้วก็จะเพิ่มเงินเราไปตั้งสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ้าว bro bro โทษทีนะคอมเมนต์เอาผลกด bro เดี๋ยวได้ backlash
เฮ้ยฉันได้เขียว
เธอได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะฉันได้เขียวเฉยๆอ่ะ
ถ้าเกิดเธอได้ item ของ
ไม่ยู เอฟ โอจะไป
ยู เอฟ โอ ก็จะดีนะ
ไม่
ทำไมเธอกดเร็วเกินอ่ะ
เย้ ได้ปะ แย่
เดี๋ยวเรารอแล้วก็ที่จริงเราก็อยากได้มือถือแรกเหมือนเมนดี้แต่ว่าเมนดี้เขา progress เร็วมากเลยนะเนี่ย
Subscriber เรามันเยอะ
ถ้าเกิดเราจะได้ต้นไม้สีเขียวจะดีมาก
เฮ้ยเธออยู่อยู่ข้างใต้เหรอ
เออเหนื่อย
มืดแล้วทุกคน
โอ้ เหนื่อย bro
ต้องเดินไปไหนอีกเนี่ย
โทษทีนะเออสวัสดีนะทุกคน bro จริงๆ ตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วเราต้องรีบนอนแล้วแหละ อ๋อใช่เรากดช้า bro bro เรากดช้า bro ช้าเกิน คลิปนี้ได้แบบดีห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะการนอนเกือกเกือกอดอาหารเอือกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใกล้ซื้อบ้านใหม่ด้วยนะซึ่งจะดีมากแล้วก็ใช่เรามีอยู่ร้อยสามสิบสองเพชรก็ดีนะ แต่ว่าจะซื้อ พี ซี parts ก็ดีแต่เราไม่อยากเสี่ยงได้ของอะไรก็ เดี๋ยวรีบๆเล่นเกมพา
แล้วกลับบ้านดีกว่าไม่อยาก
เสือกว่าแต่ดีเธอเป็นไงบ้างแล้วล่ะ
ก็ดี ค่า subscriber เรามันเยอะมากเลย
จี จี สำหรับเธอนั้นเนี่ยเธอ popular ขึ้นเรื่อยๆเนาะ จี จี เดียวเอ้ยเธอ เก็บหีบได้ดีเก็บหีบได้ดี
Yeah, bro.
เออ กินนมดีกว่า
ได้แหละ
บวกบวก
เงิน เงินแปดเปอร์เซ็นต์ว้าว นี่นะทุกคน พี ซี เราจะมาสู่กัน ต้องได้ พี ซี ที่มันดี
อ่ะกินนม
เอาเลย
กินนมโอ้กินน้ำเปล่า
พี ซีอะไร เฮ้ย ได้นี้ที่เราต้องการพอดีเลย
เธอได้ Sentinel Core ซี พี ยู
โอเค
เออ ก็อยากเก็บซื้อเข้าใหม่แต่ตอนนี้เราต้องการบ้านใหม่มาก
นี่นะทุกคน นี่นะเราได้นี่ เราจะเก็บอีก
เออ
เราจะซื้ออีกนะ
มาเดี๋ยวทำคลิปกันนะทุกคนแล้วก็เราจะได้ซื้อบ้านอันแรก
อ๋อ ได้เดี๋ยวนี้แต่แบบคอมโมโอ้โห
Yes, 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 yes.
อุตส่าห์เสียทุกคนเรามา
Yes, ดีดีดี
ดูกัน
bro. Bro มันนี่ทำไมเธอมี
เอาอันแรก
พี ซี part เยอะมากเลยอะ
เดี๋ยวตรงไหน
หนึ่งวิงงนะ เรา reaction เมื่อกี้ไม่ค่อยเยอะ
งงมาก
นี่ก็พังยังนี่อีกนานเลย ก็ พี ซี part โอเคอืม
มาเล่นกันต่อ
ก็เดี๋ยวรอ จริงที่จริงอัพโหลดใหม่ก็น่าจะดี Bro เราไม่อยาก delete voucher เราก็ได้ห้าเพจ bro เราเริ่มได้ สองพัน บาทแล้วเริ่มดี ถ้าเกิดเราทำประมาณ
ได้ศูนย์จุดแปดวิ
ถ้าเกิดเราได้เออหนึ่งหมื่นบาทต่อคลิปอะเราก็ซื้อแซลอดก็ได้นะ จะได้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ดี กี่วิศูนย์จุดเก้าดีดีดี yes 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 อุ้ยเราซื้อบ้านได้แล้วรีบวิ่งไปแล้วดีมันดีเธออยู่ไหนเหรอ
อยู่นี่
เราเราไปหาเธอไม่ได้ นี่เธอรู้ป้าหนึ่งหมื่นบาทเธอซื้อบ้านใหม่ได้แล้วนะ Yo yes yes โอเคมา เดี๋ยวเราดูบ้านจิ๋วก่อน Blue Properties นี่มาซื้อบ้านใหม่กับเราป่ะนี่ Blue Properties บริษัทมาดิมันดีมาเร็ว เรารออยู่ตรงอันเนี้ยเรารอเธออยู่แต่เราไปรอข้างหน้าก็แล้วกันมาเร็วมาดิเข้าไปเลยเข้าไปเลยเออไปไปไป
อยู่ใกล้บ้านแค่นี้ทำไมต้องรอ
นี่ดูที่นี่ ชิชมาแล้ว
ถ้าอยากได้บ้านนี้หรือว่าบ้านโน้น
โอ้ที่นี่ดีมากมามันนี่มาซื้อบ้านแล้ว
ถ้าอยากได้บ้านโน้นมันดูเท่มันดูแบบเป็น homeless ดีชอบ
ดูก่อนอันนี้ห้าแสนเลยเหรอซื้อบ้านเนี้ยสองชั้นอะ
อันนั้นเท่าไหร่
โย
อ้าวอีควิปอยู่แล้ว
บ้านนั้นแรกของเรา
อันนี้ million
รีบวิ่งละ
อันนี้ million อันนี้อุ้ย
ยู
เฮ้ยอันนี้ได้นะอันนี้ได้อุ้ยอันนี้เราซื้อได้
รถเราเข้าบ้านไม่ได้อะ
เอามาซื้อกัน
เดี๋ยวเราต้องวาร์ปเหรอ
equip
โอ้โย อ๋อ นี่ไง electricity meter เฮ้ย
บ้านสวยมากเลย ดูบ้านเรากัน
ที่นี่สวยอะมินดี้
ไหนเรา equip บ้านเราแล้ว
อ๋อ นี่เป็นบ้านใหม่ อันนี้บ้านใหม่ไงมิน
เราคงจะ equip บ้านเรา
ไม่บ้านใหม่มันจะย้ายไปที่อื่นอะ
ไหน
โยที่นี่สวยอะมินดี้
ไหนไหนอะ
ชื่อเดี๋ยวอย่างแรกวางต้นไม้กันเลย
อยู่ไหนอะ
เราต้องตามหาบ้าน
เอาได้ไงได้ไง
เอาวาง
บ้านเรา
bro มินดี้เราเห็นเธอด้วยอะว่าไงมินดี้
ทุกคนบ้านเรา ไหนเรามาดิ
ฮ่าตัวจิ๋วนะ
มาก็มาดิ บ้านสวยว่ะ
Electricity meter yo bro yes
เท่มาก ไหนดูดิมีอะไรให้ฉันซื้อบ้างมาอันนี้อ่ะ
ระวังตัวได้เยอะ
ไหนบอกว่าของอัปเดตอะไรนี่ ไม่มีอะไร อะไรของเหนือคุง
อะไรเราบอกว่า electricity meter เพิ่มขึ้น แล้วแบบโย ที่นี่สวยมากอะเรานอนละ
สวยกว่าที่เก่าอีก
เราจะพูดจริงๆแบบที่นี่สวยมากแบบดูดิแบบวิวทิวทัศน์ข้างนอกโคตรดีเลยอะ ฝนตกอยู่ด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยสบายเนาะ
อืมจริงๆสบายมากเลย
ดูดี
แบบไม่รู้จะพูดยังไงอะทุกคนแต่แบบที่นี่คือแบบสวยมากเลยอะ
ดูดีอ่ะ มันรู้สึกอบอุ่นเนาะ
เรารู้สึกอบอุ่นรู้สึกแบบที่นี่แบบไม่มีจำกัดอะ ใช่คอมเราอยู่ไหนโอเคไหม ไหนๆก็ละ เบิร์ดกันแล้ว สวัสดีนะทุกคนเราซื้อบ้านใหม่มา ในคลิปนี้เราจะมาเล่น Super Soccer โยเขาเตะเข้าโกเลยเหรอโหนี่เราคิดว่าเราน่าจะผลิตได้วิวเยอะอะ ชีชมาเลยมาเลย
ทุกคนบ๊ายบาย
โอ้โห